สวัสดีครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สินค้าของเรา นี่คือเสียมขนาดเล็ก แต่คุณภาพไม่เล็กนะครับ ขอเหมือนเดิมครับ จากร้านขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูปนะครับ จะมาแนะนำสินค้า ให้กับ ลูกค้าหรือคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ ว่าอุปกรณ์เนี่ย เหล็กไอ้แป๊บเหล็กเนี่ยกับแป๊บด้ามไม้เนี่ยมันใช้ยังไง มันสินค้าที่ ใกล้เคียงกัน แต่สัมผัส คนละ feel ครับ มาดูเลยมาดูเลย อ่ะขอเป็น ด้ามไม้ก่อนแล้วกัน นี่ครับ ใช้ ขุดดิน ขุดดินได้ ขุดดินพรวนดินได้ โอ้โห มีน้องไส้เดือน ไม่ใช่ไส้เดือนนี่ อะไรวะลืม นี่ครับ ขุดดินได้พรวนดิน พรวนดิน พรวนดินได้ นี่ครับ แต่มันที่จริงมันต้องไปอย่างนี้นะยกล่อง ยกล่องแล้ว อันนี้จะยาวหน่อย ด้ามยาว เกือบ2 ฟุต เกือบ2 ฟุตนะ นี่ใช้งานได้ดีไม่ต้องห่วง เหล็กคุณภาพดี การันตีโดยขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป ครับ เข้ามาดูแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ในช่อง YouTube ขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป แล้วก็ฝาก Subscribe กดกระดิ่งครับ หรือในเพจ ขายของเราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป มีทั้ง Shopee Lazada สนใจสินค้าตัวไหนก็ inbox มาได้เลย หรือโทรมาที่ 086-425-9942 อ่ะจบไปแล้วหนึ่งมานี่ ตัวหนึ่งแต่ที่จริงเนี่ยตัวเนี้ย มันจะเหมาะกับ กระถางมากกว่านะ กระถางเล็กๆแหมหรือมือเดียวก็ได้อ่ะแทงไป ขุดไป ขุดไป หาไส้เดือนบ้างอะไรไป ตัดหญ้าก็ได้เห็นไหม เพราะมันค่อนข้างที่จะคมอยู่แล้ว ครับ อันนี้เอาออกไปก็ได้ กำจัดวัชพืชเล็กๆเงี้ย ร่องสวน กำจัดมือเดียวก็ได้ใช้งานง่ายครับน้ำหนักเบา ครับ ประมาณฟุตหนึ่งเนี่ย ครับตรงนี้เปิดคมให้เรียบร้อย ครับประมาณนี้นะ สนใจก็เหมือนเดิม ติดต่อมาที่เราขวัญชัยค้าเหล็กแปรรูป ครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ